จ้าพี่น้อง เจอกันอีกแล้วเนาะ เช้านี้ เช้าวันศุกร์ ที่เจ็ด บักม่วงจ้าปลูกปีที่แล้วเด้อพี่น้องเนี่ยปีที่สองเขา เขารู้สึกว่าเขาดอกดอกคัก นี่จะเป็นน้ำดอกไม้อะจ้ะ ตาเพิ่นเอามาปลูกปีที่แล้วเนาะ เป็นดอกแล้วจ้ะ จ้ะ อันนี้ผักซีจ้ะพี่น้อง ผักซีบ้านเฮายายกินบ่หมดยายก็จ่งไว้ถ้าให้มันเป็นดอกไว้ถ้าทำพันธุ์ใหม่ ถ้าทำพันธุ์ใหม่ นี่ก็บักหุ่งปลูกใหม่จ้ะ ปลูกใหม่เป็นดอกแล้วพี่น้อง อืม เป็นดอกแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มเป็นดอกแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็คงสิบ่ทันโดนดอก เดี๋ยวก็ได้เห็นหน่วยมันเนาะ จ้ะ เป็นดอกดอกแล้ว คือปลูกไว้ ปลูกเสริมไว้จ้ะ อันนี้ต้นเก่าเขานั่นแหละ ต้นเก่าที่เคย อยู่ในคลิปอะเนาะ ถ้าผู้ใดติดตามยายจะรู้ว่า ต้นมันเป็นต้น ต้นเก่า อันนี้ก็เริ่มปลูกใหม่อะจ้ะ เริ่มปลูกใหม่ เริ่มปลูกใหม่ที่จะให้เขาเนี่ยหน่วยใหญ่หน่วยดกคือกันจ้ะพี่น้อง จ้ะ จะเริ่มปลูกใหม่ นี่ตะไคร้อะจ้ะปลูก จ้ะพี่น้อง เพราะว่าจะเริ่มปลูกใหม่หมดเลยจ้ะ เพราะว่าลูกอันเก่า นี่อัน ต้นนี้ก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วจ้ะเนี่ย เห็นบ่ เตี้ยจ้ะพี่น้องบักหุ่งอยู่นี่จะเตี้ย บักหุ่งอยู่นี่จะเตี้ย ทำการเพาะแล้วก็จะ เวลาเราเพาะเราใส่ถุงปลูกแล้วก็ เราจะฝังลงลึกๆจ้ะพี่น้อง หน่วยเขา หน่วยโบโบว่างั้นเลยจ้ะ เตี้ยจ้ะพี่น้อง จ้ะ เริ่มเป็นต้นเป็นนั่นแล้วจ้ะ ปลูก ปลูกไว้กินไว้นั่นเนาะ เหลือเราก็ขายอะพี่น้อง นี่แหละ มีแต่บัก มีแต่บักหุ่งอะจ้ะเนี่ย ยายจะปลูกบักหุ่ง ชอบปลูก เพราะว่าเราไว้ฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ตะไคร้จ้ะ พอนั่นแล้วยายก็จะตัด ตัดผมเขา <laughs> ตัดใบ ตัดใบออก อันเนี้ยค่ะก็เริ่มเป็นดอกแล้วค่ะเนี่ย เริ่มเป็นดอกแล้ว ปลูกบ่ทันโดนเลยจ้ะพี่น้อง นะ ปลูกบ่ทันนานเลยเริ่มเป็นดอกแล้วพี่น้อง อันต้นจั่งซี้จะดกพี่น้อง ยายจะปลูกเป็นแถวไว้ ก่อนนี้ยายจะปลูกบักบักเขือ ทีนี้เราจะมาปลูกบักหุ่งก็คือเป็นช่อง เป็นช่องของบ่ได้บ่ได้ ถ้าปลูกบักเขืออีกบ่ได้กินพี่น้องเลยต้องเอาแนวอื่นมาปลูกเขา เพื่อทำการให้ดินเขายุ่ยอีก นี่เห็นบ่ นี่บักหุ่งนี่บักหุ่งแต่บักเขือก็ปลูกเป็นบางคือปลูกห่างๆอะจ้ะปลูกไว้กินเนาะ ถึงสวนในสวนนอกน่ะปลูกไว้ก็เก็บไว้เทื่อละห้าโลหกโลจะไปส่งเขาเนาะตอนนี้กิโลละยี่สิบบาทนะพี่น้อง ได้ สองมื้อเก็บเทื่อหนึ่งก็ได้อยู่ร้อยร้อยร้อยหนึ่งอยู่จ้ะได้เทื่อละห้าโลหกโลอยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเหลือกินไง เหลือกินเราก็เก็บ เก็บไปขาย อันนี้ก็ต้นเก่ามันน่ะจ้ะพี่น้อง ต้นเก่ามัน เห็นบ่ บักเขือก็ได้ อันนี้เริ่มแล้วล่ะจ้ะเริ่มใหญ่แล้ว เริ่มใหญ่หมดแล้ว ที่เอามาปลูกเป็นแถวนี่ก็เริ่มใหญ่ อันนี้ต้นผักหมอาจจะเป็นดอกแล้วก็คงเดี๋ยวบ่ทันนานดอกเดี๋ยวก็สิฟันออก เพราะว่าให้เขาดอกแก่ก่อน อ่ะ งามไวอีหลีพี่น้องบักหุ่งเนี่ย เขาค่อยกันพี่น้องจำไว้เลย อากาศเย็นๆนี่ บักหุ่งนี่โอ้งามไว จ้ะอ่ะสั้นคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก็เนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า จ้าหวัดดีจ้า